มันใหญ่ มันโคตรใหญ่ใหญ่มาก นี่เลยนี่เลย ว้าว นี่เลยเพื่อน โอ้ย unseen ไหมล่ะ ไม่มีใครเลยเพื่อนๆ ไม่มีใครเลย ตอนนี้โยอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว และที่เพื่อนๆเห็นคือผาฝั่งแดงอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โอ้โหวันนี้คือลมสงบวิวสวยงามมากนี่ครับเพื่อนๆครับ ผาฝั่งแดงนะ เกิดจากนะ หินลูกรังเพื่อนๆครับ เป็นหน้าผาหินลูกรังนะ ที่ถูกคลื่นลมทะเลนะ กัดเซาะเป็นเวลานั้นนับหมื่นหมื่นปีเพื่อนๆครับ ก็จะเห็นเป็นชั้นหินลูกรังมาอย่างนี้เลยนะ และบริเวณแห่งนี้นะ คือเป็นหน้าผานะ หินลูกรังเป็นหลายๆกิโลเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โหมันสูงใหญ่มากเพื่อนหน้าผาเนี่ยสูงประมาณ สามสิบ กว่าเมตรนะเพื่อนครับบริเวณเกาะข้างๆเนี่ยคือเกาะสิงห์เกาะสังนะแล้วก็เกาะทะลุนะ โอ้โหสวยจริง ๆ ครับ